เจริญธรรมเจริญสุขท่าน สาธุชน คนใฝ่ดีที่รักทุกท่าน ตอนนี้กำลัง อยู่ ขณะนี้กำลังเดินทางจากจันทบุรีไปจังหวัดตราด อำเภอนายายอามด้วยเหตุผลว่าที่นายายอามฝนตกชุกมากและตกทุกวัน ตกตลอด จนรถแมคโครไม่สามารถจะทำงานได้เป็นน้ำใต้ดินมันผุดขึ้นมาเยอะ ก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายรถกลับไปเมื่อวานไปสำรวจ พื้นที่ของ บ่อไร่ จังหวัดตราดแล้วก็ สามารถทำงานได้ เพราะว่าถ้าดูดน้ำออกก็สามารถทำงานได้ ก็เลยวันเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็สั่งให้ย้ายรถ ไปเข้าพื้นที่บ่อไร่จังหวัดตราด เพื่อขุดลอก ฝายเก็บน้ำ ที่มี ความกว้างความยาว3 ไร่ เอาไว้ให้เขาใช้ในช่วงฤดู หน้าแล้ง เรา ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าบรรยากาศครึ้มไปหมด บนเขา พื้นที่ ป่าไม้ก็สมบูรณ์พอสมควรนะ ใช้คำว่าสมบูรณ์ทีเดียวล่ะ อากาศก็ชื้น เล่นเอาจะแย่เอาเหมือนกันสุขภาพเพราะว่า โชเฟอร์ เป็นไข้หวัด ขี้มูกไหล แล้วเราก็นั่งอยู่ในรถมันก็เลยติด วันนี้เราเดินทางเลาะเลียบชายทะเล ทีอย่างเงี้ยไม่ถ่ายตัวเห็นกรงนกเขาหลักนกเขามันถ่าย เลาะเลียบชายทะเล หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรี เพื่อจะไปจังหวัดตราดคือเราเดินเส้นในเพราะเส้นนอก รถผลไม้และรถสิบล้อช่วงนี้ การจราจรจะคับคั่ง โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ คนก็ มาเที่ยวกัน เราก็เลยหลีกเลี่ยงโดยเลาะเส้นใน ไปเรื่อยๆ บรรยากาศโดยรอบก็อย่างที่ท่านเห็นตามภาพก็คือ ฝนตกตลอดทางแสๆตลอดทาง ฝนตก แต่น้ำยังไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม ได้ยินข่าวติดตามข่าวสารข้อมูล ว่ากรุงเทพน้ำท่วมที่จริงแล้ว จำได้ว่าก่อนที่จะเข้าช่วงฤดูฝนเคยโทรคุย เคยบอก ตั้มให้โทรบอกผู้ว่าบอก เมียผู้ว่า น้ำจะเยอะนะให้พยายาม ขุดลอก ไอ้แหล่งน้ำหรือแหล่ง เรียกอะไร ท่อระบายน้ำทั้งหลาย คูคลองอย่าให้ตันไม่งั้นการระบายน้ำจะยากแต่ก็พูดยากนะเพราะคนไทยเรา
โอเค ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับ ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ
กลับรถ เนี่ยแหลม
ครับครับผมครับผม
เขตห้ามล่าสัตว์ ป่าคุ้มกระเบงเนี่ยอยู่ที่คุ้มกระเบง ที่ ระยองจันทราดหลายเดือน พวกนี้เขาบอกว่าไม่เคยเห็นทะเล วันนี้ก็เลยให้เขาพามาดูทะเลเดี๋ยวให้เขาตักน้ำทะเลใส่ขวดเอาไป นอนดมที่บ้าน ว่าถึงทะเลแล้ว ก็เลยเลือกเส้นทางเดิน เลาะชายทะเลไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปจังหวัดตราด รถตอนนี้ไปถึง บ่อไร่แล้ว ก็ตั้งใจว่าจะให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ ดูว่า คืออาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้มัน ให้เสร็จ แต่ก็ต้องขอชื่นชม จังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะ พวกป่าไม้จังหวัดเขตอุทยานเขตห้ามล่าสัตว์ทั้งหลายนี่เขารักษา พื้นที่ป่าไว้ได้ดีมากเพราะเส้นทางที่ผ่านนี่รู้สึก เราจะไปไหนเอาไปไปเรื่อยๆมีถนนก็ไป เฮ้ย
ข้ามทะเล
ข้ามทะเลแล้วเหรอ ฮะ
นั่นแหละครับ
ใช่เปล่า
ผมก็เพิ่งเคย
สะพานเฉลิมพระเกียรติ
เนี่ยทะเล เราข้ามทะเลไม่เกาะเปล่าครับ
ข้ามเกาะเวิง มันคงมีที่ข้ามทางนู้นนั่นน่ะ ไปเถอะหลงเดี๋ยวก็รู้ วัดแขมหนู ปากน้ำแขมหนู นี่ไงท่าใหม่แหลมสิงห์ตราด ตรงไป ที่ฝั่งนี้มันจะหดไปทุกปีทุกปีทุกปี เพราะคลื่นมันเอาไปกินอ่ะ ที่ติดชายทะเลเพราะน้ำทะเลมันหนุนสูง ที่มันก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆ